สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไร่แดงสะอาดเกษตรกรออนไลน์นะครับ วันนี้เรามาทำการบินพ่นยาครับจากโดรนจังหวัดราชบุรีนะครับ มาจากบ้านโป่ง ราชบุรี เราจะมาพ่นฮอร์โมนให้กับไร่มันหวานญี่ปุ่นของไร่แดงสะอาดนะครับเร่งหวานเร่งหัวกำจัดแมลงศัตรูพืชครับ ฉีดพ่นด้วยโดรนนะครับ สนใจติดต่อครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง นะครับ ในเขตจังหวัดราชบุรีนะครับ เราจะเป็นสื่อกลางให้นะครับ ที่ไร่เรายังไม่มีเองณตอนนี้เร่งแป้งเร่งน้ำตาลเร่งรากเร่งหัวแล้วแต่ได้ทุกชนิดพ่นฆ่าหญ้ากำจัดวัชพืชพ่นส่วนปาล์มส่วนเงาะส่วนทุเรียนอะไรติดต่อมาได้นะครับ อนาคตที่ไร่แดงสะอาดเราจะเอาสักตัวหนึ่งนะครับสำหรับไว้พ่นในไร่และรับจ้างทั่วไปนะครับจบหนึ่งแปลงครับ
ตบเข้ามันให้ได้พอดี
เก็บริมครับ เสร็จแล้วหนึ่งแปลงตอนนี้เราเก็บริมที่ยาไม่ทั่วถึง
ยังที่ไม่จบหรอก
เก็บริมเก็บงานหน่อยนึงเขาเรียกตัดหัวงาน
ไม่น่าได้เองเลยละ
อย่าลืมนะครับพื้นที่ใกล้เคียงในเขตอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านคาอำเภอสวนผึ้งอำเภอปากท่อนะครับ ติดต่อได้นะครับ ประหยัดเวลาประหยัดยาครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับฝากกดติดตามลุงเพลินไร่แดงสะอาดด้วยนะครับ